พี่น้องมื้อนี้เจอกันอยู่ตลาดนัดบ้านรามเด้อพี่น้อง วันอังคารที่ยี่สิบสอง กันยายน มื้อนี้มาตามหางัวเล่พี่น้องได้ออเดอร์สาย สายขุนมา ตามหาซาโลเล่ มาเบิ่งมาสิได้กันบ่ซาโลเล่ช่วงนี้รู้สึกว่าราคาสิแพงขึ้นหลายเติบ เอาตัวนั้นมันไม่ใช่วัวเล่ได้น่ะ
เดี๋ยวกายแล้ว
ฮะ
มันกายแล้ว
ร้องตัวละเท่าไหร่
เอาเราเจ็ดสาม
ร้องเจ็ดสามโอ้ยร้องแพงไม่กล้าต่อแล้ว
ครับ แพงหรอก
ไม่กล้าต่อแล้วตัวนี้ตัวเดียวจักบาทเนี่ย ฮะ
ให้เหลือเหลือไว้แต่ ถ้ามันเหลือก็เหลือไปทั้งคู่
ซื้อตัวเดียวไม่ได้
ถ้าไปก็ไปทั้งคู่ไปแยก
โอ้ว่าแพงแท้
ของคอยนี่แหละ เพชรบุรีให้เจ็ดสิบห้าแล้ว เอาเจ็ดห้ามันเข้าไป
ตัวนี้สูงประมาณเมตร
เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้เลยตัวนี้น่ะ
น่าจะบ่ถึงเมตรสี่สิบพี่น้อง ก็สิขายสองตัวเจ็ดหมื่นเท่าไหร่ก็เจ็ดหมื่นสาม
ครับ ตัวนี้ ออกเฟซแล้วนะ อย่างนี้ออกเฟซแล้วนะ
สองเจ็ดหมื่นสามพันตัวนี้ ตัวนี้มันเป็น เล่
เลขกาย
โอ้เล่ไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ เลขยี่สิบสามสิบเลยแหละ
มันไม่ถึงตัวนี้ เอาตัวนี้เอาจากบาทเนี่ย
โอ้ยตัวนี้พอได้
เนี่ย
ตัวนี้เอาสามสิบเจ็ดไปมันขาย เพิ่งขวบกว่าเอง
โอ้แพงเกินแพงเกิน
เฮ้ยบ่แพงเกินหรอก
ถูกตัวละสามหมื่นเจ็ดนู่น มันก็แพงแล้ว
เท่าไรเอ้า เท่าไรได้เอ้า
ตัวละตัวนี้มันสามหมื่นหน่อยๆเองไม่ถึงโอ้ตัวนี้ไม่ถึงสามหมื่นหรอกตัวนี้เกินอยู่สามหมื่นไม่เถียงหรอก
โอ้บ่แม่ โอ้ย
เรื่องนี้ของเราอยู่พี่น้อง
เสร็จ
ไปก่อนไปก่อนแพงเกินแพงเกิน
ครับครับครับไว้ก่อนไว้ก่อน
ตัวนั้นเขาให้เท่าไหร่ตัวนั้นน่ะ
ส่วนนั้นก็ให้เจ็ดสิบห้า เพชรบุรีให้เจ็ดห้า
เพชรบุรีซื้อแพงขนาดนั้นหรอ
ครับ ให้อยู่
โอ้จะเอาเท่าไหร่นั่น
ผมจะเอา หลุดแปดนิดนึง
โอ้ย ไม่ได้วัวเขาดิ ไม่ได้แท้แบบนี้
ซื้อแล้วได้ดู
สูงไม่ถึงเมตรสามสิบเลยนี่ เพิ่นห้องสามหมื่น
โอ้อย่าไปลงจังซี่ชาวบ้านเขาสิห้องแพง
เพิ่นห้องสามหมื่น สามหมื่นเจ็ดพันโอ้ประกาศตัวมันออกพี่น้องมันแพงโพด
ห้องแพงอย่าไปไปลงจังซี่
สามหมื่นเจ็ดพันเพิ่นว่า ต่อได้หลายบ่นี่
ได้หลาย
ต่อได้หลายบ่
ให้เท่าไหร่
สามหมื่นต้นๆได้เท่าไหร่
โอ้ยสามหมื่นขายไม่ได้หรอกครับ
ไม่ได้ว่าสามหมื่นสามหมื่นต้นๆนี่แหละ
หกพันห้าไป
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวสู้
หกพันห้าไปหัวหน้า
สู้ไม่ได้หรอกครับ
ครับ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 
สามหมื่นหกพันห้าพี่น้อง ประกาศต่อมันออกแพงแห้ง เขาให้สามหมื่นแล้ว โอ้ย
พันห้า
ฮะ
พันห้าไป
โอ้ยมัน ตัวนี้สูงเกือบเมตรสี่สิบพี่น้องสามสิบบวก เจ้าพันห้าบ่
ถ้ามันเลยสามไปหน่อยก็จะขายอยู่พี่คุยกันตรง
ไม่แบ่งผมไปบ่ ไม่แบ่งผมไปบ่ ฮะ
บ้านนี้ดู ก็แบ่งอยู่พี่แบ่งอยู่ พี่จะนับรำด้วยผม
มาคุยกันเนาะ นี่มันพี่น้องเพิ่นเที่ยวเทิร์นสามพัน ยันให้ผมเนี่ย
โอ้ยไม่ได้หรอกพี่
ฮะ ยันให้จักบาท
อืมไม่ได้หรอก ได้กี่ตัวแม่
ยันยันไม่ได้เลยบ่
ยังไม่ได้เลยพี่
โอ้แล้วคน คนเอาไปมันจะเหลือบ่
เหลืออยู่
มันไม่ได้เกินสามหมื่นบัวนั่น มันไม่เกิน
อีกให้มันโอ้ย
เดี๋ยวสามหมื่นห้าพัน
มันมันพอซื้ออยู่สามหา อันล้านเอาไปคุณน้อยๆเราซื้อ สาม
สูงสูงประมาณเมตร
นี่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  ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
สูงประมาณเมตรสามสิบ มันบ่ได้เว้าบัวไปมันบ่ได้เว้าต่อเลยขนาดนั้นมันเบิดเลย
นี่ก็เอามาบ่ได้ยังเออ
เดี๋ยวไปด้วยบนรถนำเดินสองตัว
ใหญ่อยู่บ่
นี่นี่
ร้อยไหน
รถสามหน่อยบ่
ฮะ
ตัวละตัวตัวรถสาม
เอาเอาที่จะได้กันไป แบ่งคนเอาไปด้วยไป
มองเอานั่นแหละป้า
ผมเอาเลยห้าพัน
สามหมื่น
ไปไม่ได้แล้วคนเอาไปมันเต็มแล้ว
ไม่เต็มหรอก
เต็มเต็มเต็มคนเอาไปพูดเผื่อไม่ได้
มันอ้วนอีกเลยนี่มันโมเมนโจยเด้อ
ก็เผื่อคนไปร้องต่อดิจะไปร้องไงสามห้าก็ต้องไปเผื่อเขาต่อมันก็ร้องสามแปดใครเขาจะไปต่อเนาะ เขาก็ต่ออยู่แล้วตัวละสองสามพัน ไปร้องสามแปดเขาก็ไม่ต่อเขาก็หนีเลยเนาะ
ว่าสามเจ็ด
นี่
ว่าเพื่อต้อนนั่นล่ะ
อืมไหนก็เผื่อไปต่อถ้าขายราคานี่ผมไปลองลองต่อไปอีกเนี่ย
ว่าเพื่อต่อถ้าว่าต่อได้ก็ขายได้ฮะ ตัวนี้ว่ายี่สิบสี่ เราให้เตะ สิเอา
ไปต่ำสองพันเลยจากบัตรไป
อหยังมันขายบ่ได้
หืม
ว่ามองเอาเลยสามพันคนบ่หา เขา พ่อใหญ่น้อยๆโอ้ยมันขายบ่ได้
สองพันขายไปได้บ่ หืม
นี่นะเท่าใดน่ะ
ว้าเขาให้กว่านั้น
ให้เพิ่นสามหมื่นสองให้เพิ่นสามหมื่นสอง
เขาฟังหนึ่งน่ะ
เดี๋ยวสามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย สูงประมาณเมตรยี่สิบเซน เอาสดๆเอาจักบาท
ฮะ สำนั่นแหละครับซื้อมันนี่ผมขาดห้าร้อยแล้วพ่อ
ลดลดไม่ได้เลยบ่ลดจากนั้นไม่ได้เลย
ครับไม่ได้
เอาคำเดียวเลย
ครับ
สองแปด
สองแปดไม่ได้ขาดทุนครับ
ฮะ
ขาดทุนนี่ผมก็ขาดแล้ว เอาสองเก้าไปเอา
โอ้
ฮะ ไอ้ เออเกิดจาก ขาดโอ้เป้นี่นี่
สองหมื่นเก้าพัน
ขาดขาดหลายผมขาดเป็นพันเลย
นายกกับโฆษณาเขาจะเลี้ยงงัวไว้นายกก็ได้จักแนวใด บ่สู้บ่สู้
เอาพันหนึ่งไป ผมจะขายออกโตไป
ออกหลายโพด เอาแต่รุดสามหน่อยจักบาท ในห้อยรุดสามหน่อยเท่าไหร่นี่
รู้ป่ะเหรอครับก็ให้ผมแล้วขายมาได้ ได้พันหนึ่งผมขาย
ถ้าถ้าติดเล่หลายกว่านี้ซื้อให้อยู่สูงเมตรยี่สิบเท่านั้นในงัวน่ะ
มันก็ซื้อมาแล้วเนาะ
ถ้าสามหมื่นมันต้องเมตรสามสิบขึ้นในงัวถ้าเมตร
พันหนึ่งแล้วครับ
สวย แม่ลูกด้วยพี่น้องแม่เล่สูงประมาณเมตรสี่สิบบวกอยู่เนาะ
ครับผม
เออเมตรสี่สิบบวกลูกตัวเมีย ลูกบ่ค่อยงามปานไหน ลูกจะออกบ้านมันหลายพวก ราคาห้องห้องเขาได้ก่อนนี่
หกสิบสามครับ
หกหมื่นสามพัน
ครับผม
ต่อรองหลายๆเติบ
ก็ได้นิดหน่อยครับไม่หลายเติบหรอก
แสดงว่าแสดงว่าเติบหนึ่งบ่หลายแต่ว่าได้นิดหน่อยแล้วอ่ะ
ครับครับครับนั่นแหละ
เอาต้นไฟเอ้ยมันไป
เออ
หมื่นสามพัน
นี่นี่เขาชอบกระดิ่ง
สูงดีสูงดี สูงยาวดี แต่ราคาสูง ลูกมันบ่งามพี่น้อง ลูกมันออกว่ามันหลายโหดผสมแม่ แม่งามอยู่ลูกขี้ไล่ ถามว่าเอาต่อหลายๆเติบแล้วว่าเติบนึงหน่อยๆแล้วว่าเติบเรา
เออ ของแม่ยายมา ไปไปเลี้ยงหน่อยดิ ไปจูงไป
ถ้าอยากได้แม่ลูกเลี้ยงงามๆที่ตัวมันไหนเด้อพี่น้อง ขายแล้วบ่
ยังยัง
ยังครับยังครับ
เออต่อกันอยู่แม่นบ่
ยัง โอ้สนทนาไม่โตสนทนาอยู่
โอ้ อ่าอ่าเอาเพิ่นต่อกันแล้ว ว่าสิให้ฝากเบอร์โทรไว้ก็ต่อกันแล้วคือสิได้ขายแล้วล่ะซั่นน่ะ
โอ้
เอาหมันหมันหมัน
ผมผมรักอยู่แต่แต่คนขายเขาไม่รักเขารัก
รักกระดิ่ง
ตัวเลขสูง
โอ้
ตัวเลขมันมันสูงไป
เอาต่อเอาแกขายอยู่แล้วแกขายแกขายง่ายอยู่
ถ้าถ้า ราคาเอื้ออาทรมันน่าจะเท่ากันได้นะ
เออ
ใต้หกหมื่นแม่นบ่
มีราคาเอื้อทอนอีก
ต่อแกใต้ถ้าใต้หกหมื่นบ่
ครับ
ตามหลักก็แบบนั้นแหล้วเนาะ
อยากต่ำ
ครับผม
อยากต่ำ
นั่นแหละแปดพัน
เ
เออนั่นแหละ
เจ็ดพันไว้เจ็ดพันแล้วเนี่ย
ออ
อยากต่ำกว่านั้นน่ะเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
เอางี้
เกือบเจอ
อืม
ไปพ่อเอาสองพันไปเอาผมง่ายเหมือนกันู
มันไม่ถ ก
ไป
อืม
เรา
อ๋อห้าห้าสิบสองเหรอ
นี่มันต่อจริงนี่มันต่อโจรเหรอ
หกสิบสอง
ห้าสิบสองเหรอนี่ต่อซื้อเลย
บาทด้วย ครับเข้าใจอยู่
อาโคนเยอะจ้ะ
คนจริงรามันรามันแต่ผมต้องตราไหม
คือสิได้ขายอยู่แล้วเขาเจ้าต่ออีหลีอยู่
เจโต้อะไปเพื่อนเนอะ
เบิ่งงัวหน่อยพี่น้องลูกงัว สูงได้อยู่ดอกเม็ดหนึ่งเนาะ ซาโดเล่เลือดผสมพี่น้อง ห้องเขาแล้วก็สองหมื่นสามบ่ ฮะ เออเพิ่นที่เอาสองพัน สองหมื่นสองพันห้าร้อยพี่น้องลูกงัว ซาโดเล่สูงประมาณเมตรหนึ่งนี่ละ วันนี้ราคาบ่ยอมลงนะโมราคายังปกติอยู่ เมื่อก่อนเคยซื้อสูงสุดก็ย่างหลายก็บ่เกินหมื่นหก ตกมาปีนี้สองหมื่นสองสองหมื่นสาม เดี๋ยวตาเมาก็เอาแล้วนี่เนาะตาเมาเนาะนะ
ครับ
เดี๋ยวเจ้าเดี๋ยวเจ้าก็เอาแล้วนี่เนาะ
รอดรอด
เฮ้ยให้รอดบ่นี่
ไม่มันรอดไม่มี
โอ้ไม่มี สองหมื่นสองพันห้าร้อย ห้องเจ้าบาทเลย
สามหมื่นแปดพันครับ
ห้องคือห้องไรเหรอ
เกิดเกิด
ห้องไรกับตัวหลายแม่นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวครับ ขายอะไรเลยเลย
สามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปดพันครับผมเล่หัวหยอง สามหมื่นแปดพัน
สามหมื่นแปดพัน สูงเมตรยี่สิบบวกพี่น้องสามหมื่นแปดพัน ราคาห้องก็ได้หลายเติบ
ต่อเลยครับผม ได้สี่พันห้าแล้วขายไปเลย สนใจโทรหากันได้
ไปมองไปมองไหนมีแต่เขาลัดไว้ มีแต่เว่าลัดไว้แนวนี้มันสุดเจ้าโลด
ร้านไว้อ้ายครับมันมันซื้อมาหลายเลย
สี่สี่พันหาขายบ่ได้ก็แล้วนั่นแล้ว
กินนะ
ก็ว่าสิต่อใช้ทำนั่นนี่นี่บ่ได้ดอกเนาะสันเนาะ
โอ้แล้วมันอยากถามมันเหมือนเดิม หน้ามันคือจะขายมันสวยแหละ
ว่าสิต่อใช้สี่พันบ่ได้บ่ได้กันดอกเนาะสันเนาะ
โอ้ได้ไอ้ มองมองเอาเลยเอาหกพันครับผม มาฮอดตลาดแล้ว มันมาขายผม ผมมีเงินเหรอ ตอนนี้ขายพวกอยู่เหรอ
เออบ่ได้ต่อดอกเลยคันว่าจังซั่น บ่กล้าต่อดอกบ่กล้าต่อดอก
บ่ได้กินนมอีเรื่องของเรื่องมัน
สามหมื่นหกเขาว่า ไปเลี้ยงยังไงสิได้ทุนคืน
ให้สามสอง
ฮะ ให้เขาจักบาท
ผมให้สามสอง
เออกับสูสีกันราคา โอ้ยมันเลี้ยงบ่ได้กำไรได้สามหมื่นหกเนาะ
แพ้
เอาไปเลี้ยงไว้ซื้อๆว่ามันงามเนาะ
จักบาทจักบาท
ซื้องัวประมาณพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ว่าสิไปซื้อซาโลรี่ ได้บามันน้อยมาสองตัวคอหลอ ซื้องัวสู้เขาบ่ได้มื้อนี้ ได้บามันน้อยมาสองตัวสี่หมื่น สี่หมื่นกว่าๆ ต่อราคาไว้เขาประเทิดเอาเบิดสุโต บ่หมานบ่หมานเหมือนนี้ ทางสุรินทร์เขาเจ้าขายงัวเขาเจ้าบางสิขายพ่วงแบบนี้ล่ะ ถ้าบ่ซื้อเป็นครูกับบ่ได้ ถ้าสิไปซื้อเดียวคือบ่ได้งัวเลย ความสูงอยู่กับประมาณเมตรหน่อยๆตัวนี้ก็อยู่ประมาณเมตร ก็สิได้อยู่เมตรยี่สิบ ได้กำไรย้อนบ่นอนนี่บัดนอได้ค่าน้ำมันบ่บุญ ชาโลเล่ต่อไว้เขาตีเทิร์นเอาเมิด กำลังต่ออยู่เขาก็ไปฟังทางหลังย่างนี้เขาก็ตีเทิร์นเอา ก็บ่แม่นผู้ใดบอกหรอกกับพ่อใหญ่นี่ล่ะบอกเขา ตีเทิร์นเอาเลย ผู้ไปยืนทางหลังสิได้ราคาดีกว่าเด้อพี่น้องตีเทิร์นเอาตัวละสองร้อยสามร้อยก็ได้แล้ว